สวัสดีครับบ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ
ผมอยู่ที่สองข้างบนพูด
พามาตามอาจารย์ต้นเศรษฐีครับ มาเบิ่งน้ำกันว่าอาจารย์เพิ่นได้เลขซองมาหรือยังพี่น้อง
ขนมมันนะห่อข้าวต้ม
กับจะเป็นตัวใดเนาะครับเนาะครับจังมาเบิ่งมาฟังน้ำกันครับ ครับ เป็นแนวทางเด้อครับพี่น้องครับพิจารณาเบิ่งเอา
ถอยเป็นบ่น้อรถ สิบ่รถใหม่เขาอีกบ่น้อ
ครับ ตัวเลขถูกใจตรงใจ
ถอยอีกก็ได้
นะครับจังตาม ครับถ้าบ่ชอบให้ผ่านครับ
ถอยอีก
แนวทางมีเขามีหลุดบ่ว่ากันเด้อครับพี่น้อง
ไปรถย้าย
ครับ เอาครับมาฟังน้ำกันว่าอาจารย์ต้นเพิ่นได้เลขซองมาหรือยังครับผมหรืออาจารย์เพิ่นจะเด่นให้ตัวใดคู่ใดชุดใดครับมาฟังมาเบิ่งน้ำกันอีกที่หนึ่งพี่น้องครับ
ค่ะ
กราบนมัสการครับปู
ค่ะ
อ้าวมาติดตามแนวทาง
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
มื้อนี้ห้ามพลาดคลิป สูตรเด็ดของอาจารย์เนาะ
ครับ
ค่ะ
กะเน้นไว้ก่อนอาจารย์ก็สิบ่ให้ออกจากนอกกรอบกำลังวันเนาะ
ครับ
ถ้ามีแน่ก็อาจจะเป็นสูตรพิชิตเงินล้านกับพิชิตความรวยอาจจะมีเสริมตัว2ตัว
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
คลิปนี้ก็จะมี3ตัวบน2ตัวบนแบบเน้นๆตามสูตรบ่ต้องกลับ ล่างก็ไม่ต้องกลับตามสูตรเด้
ค่ะ
แต่ว่า เลขออกที่บางกอกคนบอกอยู่สกล <laughs> อะไรก็เกิดขึ้นได้กลับไว้แน่ก็ดีอ้าวมาเบิ่ง2 ตัวล่างกันสักก่อน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แบบเน้นๆนวลนี่2ตัวล่างตามแนวทางสูตรของอาจารย์2ตัวล่างนี่เอาสูตรพิชิตความรวยเนาะ
ครับ
ก็เรียบเรียงเขียนสูตรในเบื้องน้ำ เพราะเป็นพิธี สูตรใครจำได้จะไปใช้เป็นประจำวันใช้ เป็นแนวทางได้ตลอดชีวิตนะไม่มันมีสูตรระยะสั้นระยะยาวแต่สูตรนี้ก็คือ737ซะก่อน เอาตัวเก้าซะก่อน7 3 7 8 6 7ข้างล่าง0 3สูตรล่างมีอยู่ว่าเอา3บวก3 3บวก3ได้6ดับเรียบร้อย
โอ้ครับ
สูตรล่างก็12คูณ7ได้84มา1ตัวหรือมาด้วยกัน สูตรล่าง7บวก3คงที่ ได้0 1 2 2ไม่มีในกำลังวันไปแล้วเหลือ0 กับ1
ครับ
3บวก1คงที่ได้4กับ5 5ไม่มีในกำลังวันไปเรียบร้อย
ครับ
ค่ะ
แม่นบ่
ค่ะ
ครับ
<laughs> ง่ายๆ
ค่ะ
แล้วก็ สูตร10ล่าง7บวก1ได้8 10ล่าง10ล่างนี่8ชนที่เลขสูตรกำลังวันอาจารย์คือเลข8 อยู่แถว10ล่างเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
วันศุกร์เนี่ย10ล่างได้8 ชน
อ่า แปดชนครับ
10ล่างนี่คือไม่ต้องกลับ จับคู่บัดนี้
ลัก
จับคู่ก็จะได้80 81 84เด่นสุดๆคือ81 ลอง
81 อ๋อ
ค่ะ
ครับ
84ลอง84 เพราะว่า0นี่ไง ก็ได้0กับ1เนาะ0กับ
ค่ะ
1เอา8มาใส่หลัก10ส่วน4นี่ชนอยู่ที่เลข3ตัวหน้าตัวนี้2ตัวนี้จะมาล่าง1ตัว9ไม่มีในกำลังวันอัตโนมัติ
ครับ
ค่ะ
ก็เหลือ4ตัวเดียวถึงบอกว่าเด่นรอง
เด่นรอง84
8 4 แล้วทำไมมี3อีกตัวหนึ่ง
ครับ
<coughs> 3อีกตัวหนึ่งก็คือ8สูตรพิชิตความรวยเนาะ8บวก5ได้3 4 5ได้3กับ4เนี่ย8 8ตัวนี้บวกกับ5คงที่ได้3 4 5 5ไม่มีในกำลังวัน อัตโนมัติแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
ก็เลยได้เป็น8 3มาตัวรองนิดหนึ่ง นี่รอง อันนี้รอง1อันนี้ที่1เนาะ
ค่ะ
ก็สรุปก็คือตามแนวทางสูตรพิชิตความรวยของอาจารย์แล้วก็ เด่นๆ81ตัวเดียว
ครับล่าง8หลักสิบบ่ครับปู
8หลัก10
8หลักสิบ คือตรงๆบ่ต้องกลับ ครับผม
ตรงๆแล้วก็มาชนกับเลขซอง 60,000ล่างนี้นี่
ครับ
เลขซอง60,000อาจารย์จะอธิบายเลขซอง60,000ให้เนาะ
อืม ครับ
ค่ะ
ก็บางคนก็ฟังอีสานก็ออกบางคนฟังอีสานบ่ออกก็เห็นใจก็เลยพูดไทยสลับอีสานเนาะ
ครับ
ค่ะ
เว้าไทยสลับอีสานพี่
ครับปู
ค่ะ
น้อง ก็จะว่ากันเด้อก็เว้าไทยไม่ค่อยชัดหรอกเป็นคนอีสาน
ครับ
เป็นลูกคนไทยเราแต่อยู่ทางภาคอีสานแต่ก็พูดไทยก็พอฟังชัดอยู่
ค่ะ
อ้าวนี่เลขซอง60,000เขาตั้งมาอย่างนั้นเนาะแต่จะจริงหรือจะเท็จจะอะไรก็
ค่ะ
ซอง60,000เที่ยวที่แล้วหรือจะซอง600,000 6 ล้าน600 ล้านก็แล้วแต่เขาหรือว่าจะซองฟรีก็ว่าได้
ครับ
แต่เขามีน้ำใจให้อาจารย์มาฝาก FC เนาะเป็น
ครับ
ค่ะ
แนวทางแม่นบ่
ครับ
ทางช่องก็นำเสนอไปเพื่อทุกคนน่ะจะได้หมดหนี้หมดสินหรือว่ามีเลขที่ถูกใจ มีเลขที่ชอบแบบนี้
ครับ
เขาเรียกว่ามีแนวทางดีมีชัยไปกว่าครึ่ง สำหรับคนที่ชอบเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน แม่นบ่ดู
ครับ
ค่ะ
เพื่อความบันเทิงเสริมปัญญา
ค่ะ
เบิ่งไปเบิ่งมาได้สูตรดีๆพิชิตความรวยพิชิตเงินล้าน
ค่ะ
ดูไปดูมาแล้วถ้าไม่ชอบก็ดูไปก่อน <laughs> พร้อมแล้วค่อยว่ากันแม่นบ่
ค่ะแม่นอยู่ค่ะ
ครับ
<laughs> เอา มาที่นี่ก็มาเบิ่งเพิ่นไหมางวดที่แล้วเนาะของงวดที่แล้วก่อนตรงนี้มี0ตรงนี้มี2จับอยู่ตรงนี้คือ02ไม่ต้องกลับ
ครับ
แต่ปรากฏว่าเลขออก
03
03เนาะ
ค่ะแม่นอยู่ค่ะ
ครับ
03งวดนี้เขาให้มา1กับ7แต่ตรงนี้เขาให้มาชุดเดียวไม่ต้องกลับคือ
ครับ
79แล้วอาจารย์ขีดกากบาทอย่างนี้เนาะเพราะอะไร เพราะอาจารย์จะไม่ แนวทางของอาจารย์ที่จะเด่นคือจะไม่ออกนอกกรอบกำลังวัน
ครับ
เก่าบ่มีเนาะ
ค่ะ
เก่าบ่มีครับปู
ค่ะ
เก่าบ่มีอัตโนมัติ
ครับ
อัตโนมัติทุกคนเข้าใจดีแต่ไม่ใช่ว่าดับนะเพียงแต่คืออาจารย์ให้สูตรนี่อาจารย์ชอบให้แนวทางเด่นๆของอาจารย์
ครับ
แต่แนวทางของเขาก็ยังซื้อได้แสวงโชคได้79 ตัวเดียว
79 อ๋อ
ค่ะ
ครับปู
ไม่ต้องกลับเด้อให้เข้าใจตามนี้ของ
ครับ
ค่ะ
เขาคือ79แล้วทีนี้งวดที่แล้ว02ขึ้นแต้มหนึ่งเป็น03เป็นบ่
ค่ะ
ครับ
แล้วอาจารย์มาจับให้ก็คือ17นี่ตรงตัวเหมือนกับ
ครับ
ค่ะ
02แต่ขึ้นแต้มหนึ่งเป็น18บ่
ค่ะ
18
แม่นค่ะ
18ก็ชนของอาจารย์ว่าล่ะ
ครับผม
ค่ะ
ชนมา
ชนครับ
เนี่ยชนได้18อ่ะเนี่ย
ครับ
ค่ะ
แต่อาจารย์81นะตัวตรง
ครับ
ค่ะ
แต่อันนี้ตามเอาเราว่าตามสูตรเนาะ แต่เราก็กลับไว้เนี่ยก็ใครชอบ81ตามสูตรอาจารย์ก็เอาอันนี้
ค่ะ
เลขซองด้วยครับผมงวดนี้ครับผมครับปูได้มากแล้วครับ
ล่าง
นี่ครับ1กับ7ครับ มาหนึ่งตัวครับ จับคู่นี่ตามสูตรได้มา79ครับแต่ว่าปูว่า ปูบริเดนให้ตัวนี้ครับผมปูตัดแต่ว่าถ้าชอบกระจัดได้เลยครับผมปูว่า เน้นไปที่17กับ18 18กับมัดตรงสูตรของปูครับผมครับหลักสิบปูล่างวิ่ง8ตัวเดียว อยู่หลักสิบครับผมจับคู่เด่น81 84 80 83เป็นตัวร่องเด้อครับท่านผู้ชมครับ พิจารณาเบิ่งเอาครับเลขซ่องกับมาตรงกับเลข สูตรของปูครับงวดนี้ครับล่าง ครับปูจะเน้นตรงๆด้วยครับผมครับ ที่81ครับ เน้นให้คู่เดียวเท่านั้น ครับกลับไปน้ำก็ได้ครับถ้าท่านไหนอยากจะกลับครับผมครับ เลขซ่องตรงกับเลขสูตรปูครับผมเอาครับ พิจารณาเบิ่งเอาด้วยครับเป็นเพียงแนวทางนะครับผมถ้าชอบไปจังตามถ้าบ่ชอบไม่ผ่านครับคลิปนี้ฝากไว้สมีครับสวัสดีครับ